ผู้เฒ่าสมัยก่อนยามคนตาย พระต้องนั่งท้ายเกวียนสวด โยมผู้เฒ่าก็ว่านข้าวตอกแตกไปข้างหน้า ขอบขอบ พระก็ปัจจเยนะปัจจโยมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังอารัมมนาปัจจเยเป็นตะฟ้อนใส่ผลได้ขันบ่ยาน จักแปลว่าหยังบัดนี้บ่ฮู้จักนำกันว่าแต่ได้เงินนะหวงค่ายพร้อมเนี่ยปูเฒ่าๆสมัยก่อนเณรน้อยเฮียนก็บ่ได้คลั่มพัดว่าอีกละนี่คันคนบ่ตายเฮียนบ่ได้เด้ว่าซั่น โว้ยเฮ็ดจังได๋สิได้น้ำปูบาดนี่ ผู้แล้วยามคนตายผู้แล้วน้อยจังเฮียนมันคลั่มได้สวดขึ้นคนตายโลดว่าซั่นได้ค่าย2 บาทเขาเอาใส่กระตาให้สวด อาตมาเป็นเณรน้อยมันดื้อ สวดโลดละเว้ยไผอยากตายก็สิได้สวดตืมไปเต็กบ่ได้2 บาทก็เอาว่าซั่น ไปลี่ฮัดสวดอยู่ผู้เดียวไว้ได้นะเว้ย มึงมีผู้ตายจักเถื่อสวดอยู่ก็ได้ ขี้เท่เพิ่นอำกินผู้เดียว จริงๆแล้วนั้นเป็นเรื่องอธิบายเรื่องกระแสแห่งวิญญาณล้วนๆอธิบายเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยแล้วก็ยกวิภังค์นี้ขึ้นมา24วิภังค์เนี่ย แจกเข้าไปอีก คนภาคอีสานว่าย้อนมุกบาดเนี่ย เพิ่นอธิบายที่วานหมากไม้วานข้าวตอกแตกคนแต่ก่อนสอนลูกสอนหลาน เมื่อลูกหลานคิดถึงผู้ที่ตายไปก็หว่านข้าวที่คั่วแล้ว ถ้าลูกหลานถามก็จะอธิบายลูกเอ้ยหลานเอ้ย อย่าไปร้องห่มร้องไห้เลย เมื่อใดข้าวนี้ยังมียางอยู่ฝนตกมามันก็จะเกิดอีก แต่ถ้ามันหมดยางมันก็จะเหมือนข้าวตอกที่คั่วแล้วหว่านแล้วมันจะไม่เกิด พ่อแม่พี่น้องของเราที่ตายไปนั้นยังมียางอยู่ยังมีบาปยังมีบุญยังมีกิเลสอยู่ท่านเหล่านี้จะเกิดอีกถ้าจะไปร้องไห้กับผู้ที่ตายก็ควรจะร้องไห้กับตัวเราผู้ที่จะตายตามหลังไปอีกแต่ว่าผู้เฒ่ารุ่นหลังๆมานี่บ่จักได้บาดนี้วานเขาตั้งแต่ข้อไปลูกหลานถามวานให้หยังแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่น ว้ายว่าซั่นวานให้ผีมันโดดลงไปกินแล้วเว้ยว่าซั่น มันขึ้นมางอยอยู่นี่หามหนักซอยกันว่าซั่น ปานเพิ่นเห็นบาดนี่เพิ่นบ่มีความตอบเพิ่นตัวเด็กหน่อยบอกว่าผีมันงอยอยู่ในโลงนี่หามเนี่ยมันหนักเนี่ยวานข้าวล่อให้มันโดดลงไปเก็บกินมันจะได้เบาบาว่าซั่นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฒ่าหยังอันนี้ เฒ่าโพเฒ่าผา เฒ่าตาติดในเฒ่าใจติดหมอลูกหลานถามแนวสิหูจักพูนพาเขาโพออกพุ่นเขาป่าเขาดงบ่หูจักก็ว่าบ่หูจักโลดเป็นหยังวานให้หยังแล้วพ่อใหญ่เขาตอกแต่ว่าวานให้ผีมันโดดลงไปกินแล้วเว้ยมันว่ามันหามหนักว่าซั่นวานแล้วมันลงไปแล้วก็เบาว่าซั่น ถ้าจะบอกจริงๆ ไปถามผู้เฒ่าที่รู้จักศีลจักธรรม ก็จะบอกลูกเอ้ยหลานเอ้ยข้าวตอกแตกนี้มันหมดยางแล้วมันจะไม่งอกมาอีกฝนตกร้อยหนพันหน แต่ถ้ายังไม่ถูกคั่วมันยังมียางมันจะเกิดมาอีกคนเราเมื่อยังมียางวิญญาณจะเกิดมาอีกยางนั้นคือกิเลสถ้าหมดยางก็เป็นพระอรหันต์เหมือนข้าวตอกแตกหมดยางจะไม่เกิดพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่เกิดท่านก็อธิบายไป